โอเคครับ ก็กลับพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับ SonaR EclipseZ ครับ ผมโซล่าและ
ลูน่า
ครับผมแล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษครับ คุณ
DiamondDust ครับ
โอเคครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Left four Dead ทู เออ
ถูกแล้ว
เออนั่นแหละถูกละ
ถูกแล้ว
สตันแบบหนึ่งโอเคหลังจากที่ห่างหายกันไปนับสามสิบปีนะครับผม
กด นานขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
ไม่พูด
จะไม่รู้สิเพื่อน ว่าแต่ว่าเดี๋ยว
สองร้อยก็ฉ่ำแล้ว
อายาอยู่
เดี๋ยวพอจะมีสักสองร้อยไหม
<laughs> เอ้
พอแล้วเริ่มเริ่มเกม
ย ขอดูใครหน่อยสิ
จุดจุดจุด
Hard rain อ่านะฮะ อันนี้ในความหมายเนี่ย จะเอ่อจะเหมือนกับว่าฝนที่แบบหนักมาก Hard rain ไม่ไม่ใช่ฝนแข็งไม่ใช่ <laughs> คือแบบ ประมาณว่า ฝนตกหนักมากอะไรประมาณนั้นนะฮะ
อืมเป็นเหตุการณ์ที่พวกเราได้ไปเที่ยวในน้ำตกไนแองการานะครับ
นะคะ อิตาล่าคืออะไร
เมื่อกี้ได้ยินเสียงกูปะ
ได้ยินค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงกูใช่ปะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
แต่กูไม่ได้ยินมึงไปแป๊บหนึ่งเว้ย
กระตุกหรือเปล่า
ก็ไม่รู้สินะ
ตอนนั้นฉันโยนสมอไว้ชายฝั่งเดี๋ยวนะโยนสมอไว้แต่เรือขับออกไปแล้ว โยนสมอหาพ่อ
ไปเริ่มกูแย่งกระทะก่อนเออ
ไปแล้ว
Skillet. Gas station's right across the street. Let's just get the gas and then we'll figure out how to signal Virgil.
กูแย่งตะแกรง ก็ได้วะ ปืนคู่ก็ได้ อะ
เฮ้ยกูเอาแฉลงดีกว่าดูท่าจะโหดกว่า Stay together to survive นะฮะ ต้องให้อยู่ด้วยกันถึงจะรอด
อยู่ด้วยกันตายหมู่
Grabbing a bile jar.
อยู่
อยู่
แยกกันตาย
ด้วยกันตาย
รวมกัน
คนเดียว
หมู่
รวมรวมรวมกันเราอยู่เอ้ยรวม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 กันอะไรนะ
แยก ลง
เอ่อรวมกันเราอยู่แยกกันเราตาย
ถ้าแยกกันเราตายคนเดียว
ไม่ใช่รวมกันเราอยู่และแยกกันเราตายหมู่
ตายคน แยกกันเราก็ตายคนเดียวตายทีละคน
อืมโอ้ยิงกับดูทำไมโรเชล
ทีละคนสองคน ปิ๊บปิ๊บหนูไม่อยู่แล้วเหรอ
อุ้ยอันนี้แม่งรัวดีกว่าชอบ
อะไรอ่ะโอ้อุชี่เหรอ
ดูซี่อะนะ
เออ
นี่ไอ้ซอมบี้เกมนี้แม่งฉลาดจริงเนาะอ้อมหลังจังเลย
เสียงมาอะไรมันแห่แห่ อยู่ไหนกันอะอยู่ไหนกันอะ
โจกี้
อยู่ข้างนอกออกมาสิแจ๊
อ้าวอ้าวอะไรกัดตูด อ้าวขอโทษ วิ่งวิ่งหนีทิ้งโรเชลโดนแทน
กูฆ่าจอกกอีกแล้วอะ
แล้ววิ่งไง
Spitter Spitter ไปทางนู้น ปอมไปทางมึงอะเอ้ามาแล้วอะ
ไหนยังหาไม่เจอเลย
ไม่มึงอะมาแล้ว
เอ๊ะนั่นตัวอะไร เห็นนะ เห็นนะ
บนหลังคาใช่
เห็นนะ ไม่ใช่ Boomer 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 โอ้โหเห็นเลย
นี่ไง อ้าว Smoker Spitter ไอ้เหี้ยกูทำไมกูชอบจำสลับกันวะ
กูก็หาอยู่ในเขียวๆวะ
Boomer อยู่นี่
อุ้ย แต่ใส่หน้าเต็มรู้จังเลย
หืม
แต่ใส่หน้ารู้
หืม แล้วใครอยู่ตรงนู้นน่ะน่ะ
กำลังไปกำลังไป อุ้ยโอ้โหนี่เป็นไงล่ะแสก กระโดดข้ามด้วยเป็นไง
ทำไมโรเชลมันมาไม่ได้
โหสัตว์
แต่มันก็มาไปกันไป
ไกลไปแล้ว
เออเอ็น พี ซี แม่งมาเร็วจะตายห่า
โอ้
โอ้โอสัน
พุงโดนมาจากข้างบนอะไรของมึง
อุ้ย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 
ไหนล่ะ
อุ้ยอุ้ย
คนอื่นเขาอยู่ข้างบนไงแต่อยู่ข้างล่างไง
ดูดูนี่ดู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 ลิงเขาทำนะดูวิ่งวิ่งวิ่งหนีไอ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 
อุ้ย
Charger มันก็วิ่งตามตูด
เออ
มาแฟนทำ
เฮ้ยกูหันหน้ายิงมันนะเว้ย
อืม
Spitter Spitter
โหปืนแม่งรัวได้ใจมาก
กระสุนก็จะหมดไวตามนั้นฮะ
เออกระสุนแม่งก็หมดแบบรัวๆเลย
อืมใครมันตบหลังโรเชลก็ยืนมองอยู่ โอ้โหที่อย่างนี้เลยยิงเจ็บตูด
ระวังโดนรถ กูพูดปั๊บมันก็ยิงปุ๊บ
ต่อใคร
<laughs> หรือเปล่า พูดเล่นนะลิงนะอย่ายิงอย่ายิงนะลิงนะ
กู
ไม่รู้
กูเดินมานี่แล้วไอ้สัตว์
กูระแวง
วิ่งอย่างเดียวแหละวิ่งอย่างเดียวไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ
รีบเหรอฝนเริ่มตกแล้วเว้ย
ไปเลยนะ Photo photo
อะไรมันปึ้งปึ้งแล้วเสียงอะไรใครมันร้องไห้แถวนี้
แล้วกูจะเข้ามาตรงนี้ทำไมเนี่ย
ร้องไห้ มาไวจุง
Reloading
มึงร้องไห้แถวไหน เนี่ย
Garage sale
โอ้โหอยู่อยู่ข้างบนเลย ร้องไห้ซะข้างบนเลยนะพี่นะ อะไรวะไหนวะไหนวะ อยู่ไหนวะ หาแป๊บเจ้าตัวเสียงอยู่ไหน
โอ้ยมาไม่มาโจ๊กเกอร์เออ
บนนู้นไงน่ะตรงตรงนู้นน่ะ
เออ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 หลังแบบนี้เออ
Hunter ลูก
เออนั่นแหละโจ๊กเกอร์เฉยเลยเออนั่นนั่นเห็นแล้วนู่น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 
นู้นไงน่ะโอ้โหก็บอกอยู่ข้างบน
นู่นน่ะ บนนู่นนู่นบนนู่น
เจอลูกซองแล้วมา
เชี่ยทำไมกูล่วงอยู่เนี่ยสัส
กูเจอลูกซองแล้วกูเจอลูกซองแล้วมึงโดนกูมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน ไอ
อุ้ย ยิงโดนปอมเต็มๆอ่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ซูมไงวะ
กดกดไอเนี่ยกดกดตรงแท็กเมาส์อ่ะไอลูกกิ้งอ่ะ
เกมนี้มันสุ่มได้
โอ้โหเชี่ยลำบากไปปะกลัวปืนเก่ากูคืนดีกว่า ไป
มีวูไปช่วยแถวนี้ไหมเนี่ยสักอันหนึ่งจะเอากระทะก็ได้วะ
กระทะนี่เพิ่งโยนทิ้งไปเองจากความเหนียว
ก็ไม่มีใช้
โอ้
ไม่น่าหยิบปืนพกมาเลย
ก็เนี่ยไอเนี่ย
เฮ้ย
พอมา
ไหนอะพ่อ เดี๋ยวปิวอีกอะเสียใจอะเมื่อกี้
ตรงโน้น
โหดกระโดด
สับปิว
โอ้
ฟัน
สวยโอ้โห
รถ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 มาเป็นรถมาเป็นคันเลยกลัวไม่หากลัวหาไม่เจอเลย
โอ้ยสาดกระสุนสาดกระสุน
โอ้โห
เนตบินอีกแล้ว
<laughs>
โอ้บินไปนี่
บินไม่สวยเท่าเมื่อกี้หรอก
อืม
เออ
บินสองจังหวะเลยเท่
นี่นี่สตูมชนกำแพง
อืมได้ยินเสียงชาร์เจอร์ เมื่อกี้มันจะวิ่งมาหาใช่ไหม
เออนั่นดิ
อืม
เดินเดินไม่สนใจมันเลยอะ <laughs> หลังเวอร์เลย
อืม
ใครมันต่อย
อืมอืมอืมสี่คูณร้อยมาก
ชอบลูกซองนี่ยังเลยเสียงมัน
โอ้ยโดนกูแชท
มีมารยาทนะฮะปิดประตูใส่หน้า
โถ่สาด
ดูนะคนเลือดเหลือกระต่อยอยู่ข้างหลังนะฮะไม่ไม่สนใจเลยเข้าไปโดกันรัวๆหิวละงอน
Look for landmarks. It might be dark on our way back.
ปิดเดียว
ไม่สนใจหิวละงอน
ก็ดันให้โรเชลมันเข้ามาก่อนนะ
<laughs> อ่า โอ้ย
จบไปด้วยความว่อง
อืม คือมัน
อีหนูก็โดนตบเหมือนเดิม
โดนตัวโดนต่อยอยู่นะทำไมทำไมที่หนึ่งมา
วิยิงแทงกันแบบนี้ อีตบแล้วหายไปเลย
วิดวิดวิด นกลานะฮะนกลามา
นกลานกนกลาวิช
วิด
อืม
แปลว่าอะไรวะแปลดิ
ไม่รู้ วิชมันเหมือนเป็นบอสโหดสุดเลยปะ
พอสุดแทงแล้วแหละวิทย์ถ้าเรายุ่งกับมันมันก็ไม่ยุ่งกับเรา
แต่แค่ยิงแก้มันมันก็
เพราะว่าถ้าถ้าเอาค่าง่ายสุดก็ค่าง่ายที่สุดในบรรดาบอสก็คงเป็นวิทย์นี่แหละ
เข้าไปใกล้ๆยิงเข้าเข้าไปใกล้แล้วยิงอัดเลยใช่ไหม
อันนึงก็จบแล้ว อืมไม่ใช่ดูเลยขนาดขนาด
อารมณ์อารมณ์คล้ายๆมินิ
ขนาดแทงยิงอัดมันยังหันมาตบได้อะ เดี๋ยวฮิวแป๊บฮิวให้หน่อยดิ
โหลดไม่เสร็จเลยเนี่ยอารมณ์ไอ้หืม
ดูจัง ฮิวให้หน่อย
Let me hear you. This is what friends are for.
ขอบคุณครับ
รู้สึกจีนแป๊บ
อืม
อืม
โอ
หยิบ้หยิบไปเดียรีนด้วยอันเดียรีนตรงนี้หยิบไปด้วย
ผิดอัน
Grabbing a shot.
อยากเอาอันนี้มากกว่า
Yeah, somebody don't need these.
ไม่เอาทำไมต้องเอาอะดรีนาลีนอะพาราไม่ได้หรอ
มีพารามีพาราพารา
พารา แล้วหนูถืออะไรอยู่ลูกซองสกาอะไรเดีย ปากกา
อะไรก็ได้สักอันวิ่งไปละ
แล้วลูกซองอยู่ไหนลูกซองเดินไปไหนแล้วล่ะ
กูจะกระโดดทำไมวะ ไปเลย
ลูกซองเดินไปไหนแล้ววะลูกซองเดินไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ว
โหยสัตว์
<laughs> มีมารยาทเออ เอออาจจะ เอาเอาเอา
อ้าวแล้วมึงออกไปข้างนอกแต่เมื่อไหร่วะนะ
เอาไปตั้งนานละเออ เออเอาวิ่ง
Go.
<laughs> วิ่งมาวิ่งเอาหน้ามาขวางบอล
ฟาดเต็มหน้ากูเลย
Hey, we ain't going no further on this road.
อืม
Let's head through the mill.
แต่จังหวะผิด
In here.
ไปแล้วเอากระโดดไปปุ๊บ
หาของ
อืมอืม
ไม่เข้าใจว่าปล่อยไปข้างหน้าไม่โดน
จะว่าไป
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งระเบิดแบบโหดมาก
โอเค จะว่าไป ลืมลืมบอก ผมจะบอกว่าถ้าเสียงผมวันนี้แปลกๆเอ้ยผมรับน้องมาเสียงมันแหบนะครับ
พาราล่ะพาราล่ะยืนมองพาราโอ๊ะ
ขอเจ็บเจ็บ
สวัสดี
เชฟกูเอาแฉลง
ยืนต่อยทำไมเรา
กูเอาแฉลงฆ่าไอ้นั่นน่ะไอไอไอตัวที่มันวินไอไอตัวที่มันคล่อมมึงอะชื่ออะไรวะลืม
จะบอกว่าเวลาเวลาเวลาเพื่อน
เตอร์
เออ
โดนคอมโดนล่าคลิกขวาที่เพื่อนมาสักทีหนึ่งก็ดีนะลูกนะ
อืม
ใครเราหนูไม่เกี่ยวใช่ไหมหนูปกติหนูไล่ตบเลย เออเดี๋ยวนี้มีสองตัวใช่ไหมเสียงกล้องขนาดนี้แบบ
โอ้โหเขา ชีวิตเขาดราม่ามากโอ้โห
ออเปร่าเลย
นั่นละสิ
ร้องเป็นคอมโบฮิตเลยอ่ะ
นี่ไง
ฮือฮือ
ข้างๆเนี่ย
ฮือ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 
ไหนวะ อ๋อกูยังอ๋อเห็นแล้วเอ้ยเหี้ยมึงกูกูยังมองไม่เห็นเลยกูเห็นตอนมึงยิงอ่ะ
นี่ไง
ไอ้เหี้ย
อันนี้ก็ เอ็ม สิบหก กับสไนนะฮะ
บีบบีบ
บีบบีบมาแล้ว
บีบบีบคืออะไรวะ ไอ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 ที่เป็นไฟแดงๆแล้วบีบบีบอะนะ
เอ่อไปบอม นั่นแหละ
ใช่
อ๋อ
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้า
มุ่งหน้าเดินต่อไป
กระสุนมันแบบเฉี่ยวกูไปสองมิลไหนเหี้ย
ก็กระสุนของมึงก็เฉียวของกูนี่เต็มเต็ม
<laughs>
โอ้ชีวิตดราม่าอีกแล้ว
เต็มหลังกูเลย
ข้างๆนั่นแหละ
โหยิงอัดเลยยังโหด
เด้งตูดด้วยนะเมื่อกี้
ข้างหน้าอีกแล้ว
เอ้ย Spitter
ปีนด้วย
Spitter ข้าง
อยากปลา
ๆแสบตาจุงเบย
ปลาทิ้งรู้เลยไม่อยู่ไหนหมด
ลงสี่รอเลยล่ะ
เฮ้ยโอ้โหโหดสัตว์รัสเซีย
Hunter Hunter Hunter
โอ้ยโย ตรงนู้นอีกตัวว่ะ
เนี่ยวิอีกตัวนึงเนี่ย
โอ้หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าโอ้
ฮันเตอร์ว่าดิ โอ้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 
เฮ้ยแม่ง reload อ่ะ
โอ้อ้าวตกขวาสักทีก็พอลูก
นี่นี่
ใช่แล้วครับผมครับ อือ พวกคุณไปไหนกันนะครับเขาด้วยสิ
โอ้โหไส้ไหล
ชีวิตดราม่ากันจังเลยเฮ้ยเฮ้ยหลบที
ขออยากยิงมั่งอ่ะอยากตายแต่ต้องน่าจะตาย
โหดสัตว์ อืม
รออยู่ได้แล้ว
แป๊บนึงนะฮะ
ใครมันอีโกนะ เผาให้
โอ้
โอ้
ชาปนกิจ
ยิงอัดหน้าเขาทำไม
อะไร
โอ้
โอ้
ตัวล้มอัดหน้าหนึ่งตัว
เหมือนเลิกเล่น
แป๊บนึงได้ไหม
บอกว่าไม่มีเวลาดูหนังสือเล่น
ก็เดี๋ยวสิ ดึงดึง
อะไรอ่ะ
อ้าวปอมโดน แม่เรียกแล้วนะ
มันก็โดนชาปนกิจแต่ว่าทำไมพื้นมันสั่น
ถุย
พื้นสั่นๆเพราะอะไร
เพราะว่าแทงมา
ดูไหนล่ะ
ขอติดมุมแป๊บเนื่องจากไม่อยากปีนไปข้างล่างโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโล่ง
รักเดียวใจเดียวนะมึงนะ โอ้ตามสบายลูกยังไงก็โดนตบแล้ว
อืม
ทำไมรักเดียวใจเดียวจังหนูไม่เข้าใจ
วิ่งหาเนสก่อนเลยนะ
พุ่งตรงมาหาเลยพุ่งพุ่งตรงมาเลยนะ
วิ่งหาเนสก่อนเลยอ่ะเออ
ก็รู้ก็ก็รู้ว่าหนุ่มสุดแต่นะไม่ต้องก็ได้มึงเป็นเกย์เหรอได้ข่าวผู้ชายไม่ใช่เหรอ
อาจจะใช่ก็ได้ไม่เออบอกบอกแล้วว่าตัวตัวตัวเนทมันน่าสวย
หันไปมองหน้าตัวเองดิหันมองไม่ได้
Here
เฮ้ยแม่ง พอกันเลย
อืม
พี่เดินมาหยิบถังกันนะไม่มีอะไรหรอก
ตรงนี้แหละ
อืม
โอ้โห โอ้ยวางปะปี้ถอย
เออหลบดิ
Charger Charger
โอ
โอ้โหส้วัสดีค่ะเต็มหน้า
ยเต็มหน้า
เจอโซโซกี้
โอ้ยเต็มหลังเลย
หลังตูเนี่ยแหละ
ไม่เกรงจงเกรงใจเลย แค่หนุ่มน้อยคนหนึ่ง
คน โอ้โหพี่ครับถ้าพี่ฮันเตอร์จะมาขนาดนี้
ตรงนี้พวกพวกพวกที่เป็นซอมบี้นี่คือจะเป็นพวกแบบ
ไป
พวกกรรมกรก่อสร้างใช่ไหมดูชุดดิ
อืมมีแต่กรรมกรกันมาหน้าตาเหมือนกันเลย
เชี่ย เออ
หาเจออีกแล้วโอ
โอ้โหเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
้ บอกแล้วไงรักเดียวใจเดียวตัวใหญ่ๆเนี่ยมาจังเลย
เฮ้ยแม่ง reload อ่ะไอ้เชี่ยเวลาจะช่วยทีไรแม่ง reload ทุกที
เราอาวุธประชิดไว้ทำไมอะลูก
ฮะ
อาวุธประชิด
กูมีแต่แฉลงเดี๋ยวเอาแม่งไม่ตาย
นั่นแหละ
<laughs> เอาลิฟต์มาแล้ว
เอามาตั้งนานมามาตั้งนานแล้วมาครับ
โอ้ นี่ตกลง นี่ตกลงมันฮอตฮิตจริงๆใช่ไหมตามมายันข้างในเลย ดูแล้วอีหนูสีของหมดตัวแล้วเนี่ย
เอาเน้นไม่มีฮิวเหรอ
ฮิวไปแล้วไงเมื่อกี้ไงบอกแล้วไงโดนตบแทงตบแล้วเหลือห้า โดนดีโดน Charger แล้วเหลือสิบห้า
เสียง เสียงร้องแม่งมาก่อนตัว
โอเครีบไปเร็ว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 
อาริกาโตค่ะ
ในนี้มีอะไรปะ
มีขวานอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเอา
มีขวาน
เดี๋ยว
ถึงประตูไหนเนี่ยอุ้ย
แล้วก็ มีขวานเมื่อกี้เห็นไอ้นี่
เดินเดินลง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 จากท่อเลยเดินตรงไปเลย
เฮ้ยไปประตูใส่ตัวเองทำไมเรา รอหนูหน่อยจี
ตรงไปสิลิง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 จะเลี้ยวซ้ายทำไมอะลูกโดดโดดตรงไปสิ
เปล่าเปล่ากูนี่ไงหันไปฟันมันไง
โอ้
อุ้ยโคตรสัตว์ครับทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู
หันมาลิงลิงหลังหลัง
ไงเป็นไง
หลัง
อะไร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 นี่นี่โหดป่ะโหดป่ะ
โรเชลโดนอะไรอ่ะ
เออ
โอ้
เรา
ลุกขึ้นลุก
โห
ไปไกล
ขึ้นได้แล้ว
อยู่ตั้งไกล
ปล่อยมันไปแล้วกัน
โอ้โหอยู่ไกลมากเลยโลเอ๋ย
อ้าวตายเลย
หลับหลับไปแล้ว
โอ้โหตายอย่างไว โดนอะไรวะน่ะ
สโมเกอร์น่าใช่
ปิดประตูแบบโอ้
นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเล่นถึงไหนเนี่ยถึงตรงนี้ป่ะหรือยังไง
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันใช่ไหม
อืม
อ่าจบแล้ว
ใช่เหรอ
เหมือนจะไว
<sighs>
ไม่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 เอาเอาเป็นสองกับสามก็เอาสองก่อนแล้วก็สาม โอ้วิทวิทเจ็ดพันคิดดูนะ
ตอนมันอยู่ต่อไม่ได้แล้วไง
อืม ตามนั้นแหละ
หึหึ
เดี๋ยวโดนตีนะเว้ย
อืม
<laughs>
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมอ่าโซล่าไอคิดผมโซล่าแล้ว
ดูหน้า
โอเคแล้วก็คุณ
เอาอะไรอะไรมึงพอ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 จะแนะนำกูนี่มึงลืมเลยนะไอ้สัตว์
ก็เราเราก็คุณไงฮะก็คุณไง
อ่าเหรอ DiamondDust ไงฮ่า
โอเคครับและสำหรับวันนี้พวกเราลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ